สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้อากาศดีนะคะ ก็จะพาพี่น้องมาย่างเข้าป่า มาส่องเบิ่งนะคะ ว่าผักป่ามีอีหยังเกิดแล้วหรือยังพี่น้องจ้า เยอรมันวันนี้อยู่ที่ 5 องศานะคะ แต่ว่าแสงแดดนั้นแจ่มแจ้งมาก 5 องศานี่มีแดด แต่ว่าอากาศก็จะกำลังดีนะคะ พี่น้องจ๋า ไม่ร้อนมาก นี่ก็คือบรรยากาศทั่วไปในมื้อนี้นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องนะคะ ไปเก็บผักพู้น ฝั่งทางพู้นนะคะ ข้ามน้ำไปเก็บผัก เว้าแล้วก็ไปพี่น้อง เฮาไปเบิ่งผักนำกันว่า ผักป่ามื้อนี้อีหยังเกิดแน่แล้ว ไปพี่น้อง ย่างมาสักพักนะคะ พี่น้องก็มาเจอผักกาดป่านะคะ ซึ่งเป็นผักกาดหนามป่า นี่ตัดเลยจ้ะ หน้าตาเป็นจั่งใด นี่เลยจ้ะ ผักกาดหนามป่า มีหนามค่ะพี่น้องจ้ะ เพิ่นยังอ่อนๆนะคะ ถ้าอ่อนๆแบบนี้กำลังอร่อยเลยจ้า ไปกันต่อจ้า หนามเยอะ สมกับว่าผักกาดหนามค่ะ หนามคมด้วยจ้า งามขนาดค่ะ อู้ น้ำใสดีคักพี่น้องเอ้ย น้ำใส แนมไปเห็นข้างล่างเลยจ้ะ บรรยากาศดีคัก ไป ย่างไปอีกหน่อยค่ะพี่น้อง ข้างหน้าพู้นนะคะ พี่น้องแนมเห็นหยังบ่จ้ะ พู้นที่อยู่ตรงบักหอยนะคะ พี่น้องคะ หอยค่ะ หอย บ่จ้ะ อันนี้คืออยู่ใต้น้ำเด้อพี่น้องค่ะ บักหอยกาบเนาะ บ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าบักหอยกาบจ้ะ อันขาวๆน่ะพี่น้อง เพิ่นอยู่ใต้ดินจ้ะ อยู่ใต้น้ำค่ะ แม่นเบิดเลยเด้อนี่จ้ะพี่น้อง บักหอยกาบค่ะ พี่น้องย่างมาคราวหนึ่งนะคะ สิ่งที่มาเห็นนะคะ เห็ดหูหนูจ้ะพี่น้องจ้ะ เต็มขอนหนึ่งจ้ะ มันแห้งแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่เป็นเห็ดหูหนูที่โลกเคยพาพี่น้องมาเก็บในทุกๆปีนะคะ แต่ว่าปีนี้นะคะ โลกบ่มีเวลามาเก็บพี่น้องเบิ่งแหน่ เพิ่นแห้งคาขอนเลยจ้ะ แล้วก็หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวโลกกะจะเก็บเพิ่นไปนำจ้ะ เห็ดหูหนูนี่ พอเวลาเอาไปแช่น้ำเด้อพี่น้องจ้ะ เพิ่นก็สิฟูขึ้นมาจ้ะ นี่เลย ได้เทิงเห็ด ได้เทิงผักเลยจ้ามื้อนี้ เอ้ย ดีต่อใจคักพี่น้อง แห้งแล้วเรียบร้อยพี่น้อง แบบนี้นี่ อยู่ได้เป็นปีจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่ต้องเอาไปตากนะคะ เพราะว่าเพิ่นแห้งเองแล้ว <laughs> แห้งโดยธรรมชาติ โอ้ย แห้งเองโดยธรรมชาติ เก็บเห็ดหูหนูกัน เห็ดหูหนูแห้งพี่น้องจ้ะ ฝั่งทางนี้มีหลายเติบเด้อพี่น้อง เต็มขอนอยู่จ้ะ คันเพิ่นแห้งเลยหลายปานนี้นี่ ไปแช่น้ำขึ้นนี่ ฟูขึ้นหลายกว่าเก่าจ้ะ โอ้ย หล่น ทำไมเราโชคดีอย่างนี้ โอ้ ฝั่งนี้หลายตัวละพี่น้อง เห็ดหูหนูนี่ ถ้าขอนใดเพิ่นเคยออกพี่น้องจ้า เพิ่นก็สิออกคือเก่าจ้ะ ปีนี้ออกจั่งซี้นี่ ปีหน้านะคะ ก็มาหม่องเก่านี่ละจ้ะ ก็มาเก็บตอนเพิ่นยังสดๆ บ่ทัน ลูกค้าที่เฮ็ดงานบ่ได้มาเก็บเนาะ นี่แหละจ้ะสิ่งที่เห็น เพิ่นก็สิแห้งจั่งซี้ค่ะพี่น้องจ้า เพราะว่าอากาศจะเย็นนะคะ อากาศเย็นเห็ดหูหนูเขาก็จะแห้งจ้ะ โอ้ย โอ้ย เห็ดแห้ง เก็บเห็ดแห้ง เป็นบ้านเฮาก็สิว่าเก็บเห็ดบดแห้งนะคะพี่น้องจ้า แห้งสนิท แห้งแบบสนิทเลย ลอดขอน ลอดขอน ในพุ่มไม้นะคะพี่น้องจ้า โซ่ ได้ละบาดนี้ เฮ้ย ได้ทั้งผัก ได้ทั้งเห็ดพะนะ ไปพี่น้องจ้า เฮาสิพาหมุนป่า หมุนป่า หมุนป่า อุ้ย สิสั่นเลยเด้อจ้ะพี่น้องคะ เพราะว่าหมุนอยู่ในป่านะคะ มาสำรวจป่า สำรวจป่า สำรวจป่า มาเบิ่งว่าอิหยังอยู่ในป่านี่ เกิดแต่ยังนะคะ ผักป่าอยู่ตรงนี้เกิดแล้วยัง สิพาพี่น้องมาเก็บในทุกๆ ปีแหละจ้ะ อุ้ย บรรยากาศดีแฮงจ้ะ ไปพี่น้อง เฮาย่างเลาะกัน มันเป็นดอกไม้ป่าค่ะพี่น้อง ถ้าดอกไม้ป่าออก ผักป่าเพิ่นก็ออกคือกันจ้ะ เวลาเก็บผักป่านี่จ้ะ สำรวจเบิ่งว่าดอกไม้ป่าออกแล้วยังนะคะพี่น้อง ถ้าดอกไม้ป่าเริ่มออก ผักป่าเฮาก็เริ่มออกคือกันจ้ะ โอ้ย อุ้ย หมุนป่าหมุนดง ป่าหมู่ดงพงไพร พาพี่น้องย่างเลาะห้วย มีบ่พี่น้องว่า พี่น้อง เพิ่นยังน้อยๆ น้อยๆ อยู่นะคะ เพิ่นบ่ทันได้ใหญ่นะคะพี่น้องจ้า เพิ่งเกิด เพิ่งจะผุดขึ้นมานะจ๊ะ โอ้ น้ำใสไหลเย็น น้ำก็ไหล เสียงก็จะดังๆ หน่อยนะจ๊ะ ความงามของธรรมชาติจ้ะพี่น้องคะ ธรรมชาติที่สวยงาม พามาเลาะเบิ่งนะคะ เพราะว่าตอนย่างอยู่ข้างบนพี่น้องมันจะแนมบ่เห็นนะคะ ต้องย่างลงมาในป่า มาหมุนเบิ่งในป่านี่ล่ะจ้ะ จั่งจะเห็นนะคะ ถึงจะเห็นว่าข้างล่างเนี่ย เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นคลองน้ำเด้อพี่น้องคะ ตรงนี้เป็นคลองน้ำนะคะ คือช่วงเวลาหน้าฝนน้ำก็สิไหลเต็มตรงนี้เลยจ้ะ มันก็จะแนมบ่เห็นนะพี่น้อง แต่ถ้าเฮาย่างลงมาเฮาก็จะแนมเห็นจ้ะ จะแนมเห็นทิวทัศน์จริงๆ ที่อยู่ข้างล่างเนี่ย หมุนป่า หมุนป่า ฮกดีคักพี่น้อง ฮกขนาดจ้ะ น้ำก็ใสดีดีจ้ะ นี่จ้ะ ผักมาแต่เกิดน้อยๆ น้อยๆ นะคะ บ่ทันได้ใหญ่จ้ะ บ่ทันใหญ่พอเก็บนั่นเองค่ะพี่น้องจ้ะ ฝั่งนี้ยังไม่โตพอ บ่พอเก็บ ถึงมองเห็น มองเห็นผัก ผักป่าต่างๆ นานานะคะ นี่จะให้พี่น้องเบิ่ง เนี่ยจ้ะ ผักป่า ผักป่า ป่าอีหลีล่ะพี่น้องจ้ะ เก็บผักป่า ป่ากับป่าคัก ป่าหลงดง เห็นผักเสี้ยนกำลังป่ง จักหน่อยนี่ฤดูกาลผักเสี้ยนนะคะ จะได้เก็บผักเสี้ยนพี่น้อง ปีที่แล้วนี่ผักเสี้ยนบ่หลายจ้ะ มาลุ้นกันนำกันว่าปีนี้จะมีผักเสี้ยนให้เก็บบ่พี่น้องค่ะ ปีกายนี่ผักเสี้ยนน้อย เนี่ยค่ะพี่น้อง อันนี้คือต้นผักเสี้ยนเด้อค่ะพี่น้องจ้า นี่น้อยๆ นะจ๊ะ ต้องรอให้เพิ่นใหญ่นะคะ ประมาณสัก 2 อาทิตย์จ้ะ อาทิตย์กว่าๆ 2 อาทิตย์ประมาณนี้พี่น้อง นี่ล่ะผักเสี้ยนนะคะ กำลังขึ้น กำลังสิใหญ่ โอ้ ปีนี้ผักเสี้ยนมีเห็นอยู่พี่น้องคะ เฮาสิได้กินผักเสี้ยนเด้ ดอกไม้ป่าพี่น้องจ้า เห็นบ่ เพิ่นกำลังเกิดนะจ๊ะ เพิ่งจะผุดดินขึ้นมา ไป เดี๋ยวย่างไปข้างหน้านะคะ เดี๋ยวจั่งเบิ่งนำกันเนาะ กำลังเกิดงามๆ พี่น้องจ้า สวยงาม กำลังผุดขี้ดินขึ้นมาจ้ะ อันผักหนอกฝรั่งจ้ะพี่น้อง ที่เพิ่นดอกสีเหลืองๆ นะจ้ะ อ่อนๆ นี่สิกินได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ผักหนอกฝรั่งจ้ะ พี่น้องคะ โอ้ย หอบแฮกๆ เลยจ้ะ ย่างมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะพี่น้องจ้ะ จนจะสุดลำห้วยตรงนี้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ สิ่งที่ได้ นี่นะคะ มื้อนี้ก็ได้ผัก ได้ผักป่าหลายชนิดอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ ได้หอมป่า ได้ผักหนอกฝรั่งนะคะพี่น้องคะ แล้วก็ได้มาย่างชมนะคะพี่น้องคะ แล้วก็มาเบิ่งว่าผักเสี้ยนเฮาเกิดแล้วหรือยังนะคะ กำลังตะเมาะตะแมะขึ้นนะคะ ประมาณจักอาทิตย์ 2 อาทิตย์ เพิ่นก็คิดว่าคือสิใหญ่กว่านี้นะคะพี่น้อง จั่งสิพาพี่น้องนะคะ มาย่างเก็บอีกเทื่อหนึ่ง มื้อนี้ได้ชมบรรยากาศดีๆ แล้ว มาซอมมาจอบเบิ่งป่าแล้ว ก็สิได้เวลากลับแล้วเด้พี่น้องจ๋า มื้อนี้ได้ทั้งเห็ดแห้ง ได้ทั้งผักสด พอดีเลยจ้ะ เอาไปเฮ็ดหยังกินเนาะ เอาอ่อมใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ขอตัวพี่น้องไปส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ